ต่อไปเรื่องที่เก้านะครับเรื่องสันตกายะเถระวัตถุเรื่องภิกษุ สันตกายะนะสันตกายะ เป็นฉายาพระนะบางทีชื่อของท่านก็ตั้งตามฉายาหรือว่าลักษณะพิเศษของท่านที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับสันตะแปลว่าสงบกายะก็คือกาย เรื่องพระเถระที่มีกายอันสงบก็คือท่าน จะมีกายที่สงบละเอียดอ่อนมากนะเดิน ยืนนั่งนอนเหยียดคู้หรือว่าพูดคุยนี่โอ้ย ดูดีมากนิ่มนวลนะอย่างนี้ เรียกว่าสันตกายะสันตะแปลว่าสงบนะครับกายะก็คือกายนั่นแหละมีกายสงบนะอย่างนี้ มีพระรูปหนึ่งที่ท่านมีอาการภายนอกเป็นอย่างนี้ นะพระพุทธเจ้าก็ อาศัยท่านนี่แหละแล้วเทศ ธรรมเทศนาขึ้นแล้วก็สรุปด้วย พระคาถานี้นะแต่มุ่งเน้นไปทางด้านจิตแทนนะส่วนภิกษุทั้งหลายที่ นำเรื่องมากราบทูลพระพุทธเจ้านี้ดูจากภายนอกเป็นหลักเหมือนพระรูปนี้ท่านสำรวมระวังเดินก็ก้มหน้าอาการทางกายก็เรียบร้อยดีเหลือเกินพูดก็ไพเราะอ่อนหวานไม่มีกระโชกโฮกฮากเลยก็เรียกว่าสงบ นะส่วนพระพุทธเจ้าก็พูด ในด้านทางจิตเรียกว่าเป็นผู้สงบนะครับ บาลีข้อสามร้อยเจ็ดสิบแปดเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันก่อนนะครับ สันตกายโยสันตวาโจ สันตมโนสุสมาหิโต วันตะโลกามิโสภิกขุ อุปสันโตติวุจจตินะครับอันนี้ก็คือ คาถาในสันตกายะเถระวัตถุนะภิกษุ พระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าสันตกายะหรือว่าพระเถระผู้มี กายอันสงบระงับนะครับ คำแปลก็อยู่หน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เรื่องที่เก้าสันตกายะเถระวัตถุเรื่องพระสันตกายะเถระ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายดังนี้ข้อสามร้อยเจ็ดสิบแปด ภิกษุผู้มีกายสงบ มีวาจาสงบมีใจสงบมีจิตตั้งมั่นดีแล้วเป็นและเป็นผู้ละโลกามิตรได้เราเรียกว่าผู้สงบระงับนะท่านก็มีฟุตโนตไว้ให้ ภิกษุผู้มีกายสงบ คำว่ามีกายสงบหมายถึงไม่มีความประพฤติชั่วทางกายมีการฆ่าสัตว์เป็นต้น มีวาจาสงบหมายถึงไม่มีความประพฤติชั่วทางวาจามีการพูดเท็จเป็นต้น มีใจสงบหมายถึงไม่มีความประพฤติชั่วทางใจมีการเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นเป็นต้น นะครับอันนี้ก็ ไม่มี ทุจริตทั้งสามนะเป็นเบื้องต้นก็คือมีศีลดีมากเลยต่อมาก็มีจิตตั้งมั่นดีแล้วก็มี ปัญญามีมรรคละโลกามิตรนั่นเองนะก็ครอบคลุมเลยทีเดียวคาถานี้ ครอบคลุมทั้งด้านศีลด้านสมาธิด้านปัญญาด้านอริยมรรคจึงเรียกว่าอุปสันโตเป็นผู้สงบนะครับ ทีนี้ก็มาดูบาลีแต่ละคำแต่ละคำ สันตกายโยสันตวาโจสันตมโนสุสมาหิโตวันตะโลกามิโสภิกขุอุปสันโตติวุจจติ สันตกายโยภิกษุผู้มีกายอันสงบกายโยคือกายนะกายในที่นี้ก็คือกายทวาร นะที่ท่าน อธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่เลยนะสงบก็คือไม่มี ไม่มีกายทุจริตนั่นเองไม่มีการทำผิดทางด้านกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม นะถ้าระดับสูงขึ้นมาก็คือ ไม่มีเวรหรือว่าไม่มีเจตนาพวกนี้ขึ้นมานั่นเองนี่คือสันตกายโย สันตวาโจเป็นผู้มีวาจาสงบ ฉะนั้นคำว่าสงบก็คือมันไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะคำว่าสงบคือมันไม่เกิด ถ้าพูดโดยองค์รวมนะองค์รวม ก็ตัวที่มันเกิดคือทุกข์เกิดทุกข์ไม่เกิดก็เรียกว่าสงบคือนิพพานทุกข์ไม่เกิดนะกิเลสนั่นแหละมันเกิดนะกิเลสไม่เกิดก็เรียกว่า กิเลสสงบนั่นเองนะถ้าสงบ สักพักหนึ่งสงบตามกำลังสมาธิก็เลยเรียกว่า วิกขัมภนปหานอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมคำว่าสงบเนี่ยหมายถึงแบบนี้ไม่ใช่ว่า เรียกว่ามันมันมันโดนข่มอะไรนะ อย่าไปคิดแบบนั้นมันหมายถึงมันไม่มีมันไม่เกิดนั่นแหละเรียกว่าสงบอย่างนี้นะครับเพราะสิ่งต่างๆมันมีเมื่อมันเกิด เกิดและดับกิเลสมันมีเมื่อมันเกิดนะเกิดและดับถ้าไม่มีกิเลสก็เรียกว่ากิเลสสงบผู้สงบอะไรพวกนี้นะ ฉะนั้นผู้สงบก็คือผู้ที่ไม่มีกิเลสเกิดขึ้นอีกต่อไป สันตกายโยก็คือผู้ไม่มีกายทุจริตอีกเลยสันตวาโจผู้ไม่มีวจีทุจริตอีกเลยอย่างนี้สันตมโนผู้ไม่มีมโนทุจริต มีอภิชฌาพยาบาทแล้วก็มิจฉาทิฏฐิอันนี้พวกเกี่ยวกับศีลนะพวกนี้นะครับ ต่อมาก็สุสมาหิโตเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นดีอันนี้คือสมาธิ จิตมีสมาธิตั้งมั่น ระดับอุปจารสมาธิระดับอัปปนาสมาธิ แล้วก็วันตะโลกามิโสผู้มี โลกามิตอัน คายออกได้แล้ววันตะแปลว่าคายออกหรือสำรอกออกคายออกบ้วนทิ้งนั่นเองคาย นะแต่เดิม โลกามิตเนี่ยมันอยู่ข้างในตัวเราหรือเรากินมันเข้าไปต่อมาเราก็อ้วกออกรู้จักอ้วกใช่ไหม อ้วกแล้ว <laughs> อ้วกเสร็จแล้วเอากลับมาคืนไหม ไม่นะนะ ใช่หรือเปล่าล่ะนะอ้วกโลกามิตรไงนะโลกามิตรรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะเงินทอง ตัวตนโน่นนี่นั่นสลักสำคัญอะไรอ้วกออกไปนะอ้วกออกแล้วไม่เอากลับมาอีกพวกเรานี่กินอ้วกพระอริยะนะ พระอริยะท่านก็เลยไม่ ไม่ อะไรไม่ หวือหวาอะไรอย่างพวกเราพวกเรานี่โอ้ยบางทีใส่ทองใส่อะไรนาฬิกงนาฬิกาไปอวดพระอริยะนะ นึกว่าพระอริยะท่านแต่โอ้โห นึกว่าใส่ทองทั้งตัวนี่นึกว่าท่านจะตื่นเต้นนะที่ไหนได้ท่านจะบอกโอ้ย อันนี้เอาอ้วกเรามาใส่พวกนี้ ไอ้พวกบ้าเอ้ยนะเราอ้วกออกจนเรียบร้อยแล้วมันยังเอามาใส่ตัวอยู่เลยไอ้พวกนี้นะ
อ้วกน้ำลายจ้ะ
นะ
น้ำลาย
นี่วันตะนี่แปลว่าอ้วกไง นะอ้วกพระอริยะ แต่ว่าเวลาเขาแปลเขาแปลมันเพราะไง แต่ว่าเรานึกถึงคนรุ่นเดียวกันเนาะภาษาเดียวกันเนี่ยมันคงจะซึ้งดีเหมือนกันนะ อ้วกนะ โอ้ยโยมจะมีอะไรเอาอ้วกอาตมามาแขวนคออย่างเงี้ยโอ้ เจ็บจริงๆเลย เจ็บปวดเลยเหมือนเอาทองมาแขวนนะ อย่างพระอริยะท่านทิ้งทองแล้วท่านไม่เห็นค่าแล้วใช่ไหมล่ะท่านทิ้งไปแล้วไม่เอาแล้วไม่หาเงิน ไม่ทำมาหากินเพื่อไปซื้อทองมาใส่แล้วโยมใส่ทองมาโชว์ โยมนี่เอาอ้วกอาตมามาแขวนคอ มันจะเป็นยังไงเราก็คงจะซึ้ง
เราก็แขวนต่อไป
ได้ยังไงเราก็ต้องสาธุสิ เราต้องสาธุบอกว่าเอ่อทำอะไรที่ท่านเห็นแล้วขอข้าพเจ้าได้เห็นดังท่านด้วยเถิดเนี่ย เออ เขาต้องแบบนี้นะเขาต้องไม่ใช่ ไม่ใช่แขวนต่อไป ไม่ใช่ว่าจะต้องเห็นวันนี้เราต้องรู้จักวิธีดีๆเขามีคำบอกอยู่ ฉะนั้นถ้าเจอครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้ธรรมอะไรต่างๆเราก็ต้องแอบไว้ก่อนนะอิงไว้ก่อนท่านรู้อะไรขอข้าพเจ้าได้เห็นธรรมนั้นด้วยเถิดนะในอนาคตการเบื้องหน้าอะไรก็จะได้เห็นดังท่านบ้าง ตอนนี้ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะอย่างนี้ เหมือนสมัยเก่าไงในในธรรมบทในคาถาอะไรต่างๆที่อ่านให้ฟังตั้งหลายเรื่องเห็นไหมบางท่านแค่ใส่บาตรท่านก็เห็นว่าเออท่านองค์นี้สำรวมดีระวังดีท่านคงจะมีธรรมะอะไรข้างในท่านก็ขอเลยนะเออท่านทำเห็นเห็นธรรมอะไรก็ขอให้ข้าพเจ้าได้เห็นธรรมอย่างที่ท่านเห็นด้วยเถอะแค่นี้ ในชาติถัดๆมาอีกหลายๆชาติท่านก็ได้เห็นอย่างนั้น
ใจได้ไหมคะ
ได้
ต้องพูดต้องต้องบอก
อ่า ก็ตามสบาย
เดี๋ยวไปถามท่าน
นะ เนี่ยภิกษุผู้มีกายสงบผู้มีวาจาสงบผู้มีใจสงบ ผู้มีจิตตั้งมั่นดีผู้มีโลกามิตรอันคายได้แล้วหรืออันสำรอกออกแล้ววันตะแปลว่าคายหรือแปลว่าสำรอกโลกามิตรก็คือเหยื่อล่อในโลกนะเหยื่อล่ออามิตรอามิตรแปลว่าเหยื่อล่อ เหยื่อล่อ ชาวโลกโลกะก็คือขันธ์ห้าที่มีการเวียนว่ายตายเกิดก็คือเหยื่อล่อให้เราไปติดกับแล้วก็ต้องเกิดต้องตายนะพวกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะพวกเราก็เลยเหมือนปลาเนี่ยเขาเอาเหยื่อมาล่อเราก็งับใช่ไหมเรางับก็คือเราก็ เตรียมตัวตายเตรียมตัวตายก็คือเตรียมตัวเกิดนั่นแหละเตรียมตัวเกิดตายเกิดตายจนถึงทุกวันนี้เขาเลยเรียกว่าเป็นเบ็ดของมารเป็นเหยื่อล่อของมาร ให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในโลก นะพวกทรัพย์สินเงินทองรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจนี่แหละตัวดีเลยเป็นโลกามิตรเลยเป็นเหยื่อล่อของโลกเนี่ยที่พวกเราติดติดอยู่ก็ติดสิ่งเหล่านี้ ส่วนภิกษุนี่ท่านไม่ติดนะท่านคลายสิ่งเหล่านี้แล้ว นะผมก็เลยบอกว่าที่พวกเราได้ได้กันนี่เป็นอ้วกพระอริยะไง เราพูดให้มันให้มันซาบซึ้งประมาณนี้นะ นะมีโลกามิตรอันคายแล้ว เราเรียกว่าอุปสันโตผู้สงบระงับแล้วนะผู้มีความสงบระงับนะครับ อุปสันโตสงบระงับสงบอย่างสมบูรณ์แล้ว ก็มาฟังนิทานนะครับจะได้เข้าใจ เนื้อหาในพระคาถาได้ ชัดเจนเจาะจงยิ่งขึ้นนะครับ เรื่องพระสันตกายะเถระ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระสันตกายะเถระตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าสันตกายโยเป็นต้น ดังได้สดับมาชื่อว่าการขนองมือและเท้าของพระเถระนั้นมิได้มีแล้ว ท่านได้เป็นผู้เว้นจากการบิดกาย เป็นผู้มีอัตภาพสงบ ได้ยินว่าพระเถระนั้นมาจากกำเนิดแห่งราชสีห์ในว่าราชสีห์ทั้งหลายถือเอาอาหารในวันหนึ่งแล้ว เข้าไปสู่ถ้ำเงินถ้ำทองถ้ำแก้วมณีและถ้ำแก้วประพานถ้ำใดถ้ำหนึ่ง นอนที่จุรนแห่งมโนศิลาและ หรดานตลอดเจ็ดวันในวันที่เจ็ดลุกขึ้นแล้วตรวจดูที่นอนของตนแล้ว ถ้าเห็นว่า จุรนแห่งมโนศิลาและหรดานกระจัดกระจายแล้วเพราะความที่หางหูหรือเท้าอันตัวกระดิกแล้วจึงคิดว่าการทำเช่นนี้ไม่สมควรแก่ชาติหรือโคตรของเจ้า ดังนี้แล้วก็นอนอดอาหารไปอีกตลอดเจ็ดวัน แต่เมื่อใดไม่มีความที่จุรนทั้งหลาย กระจัดกระจายไปจึงคิดว่าการทำเช่นนี้สมควรแก่ชาติและโคตรของเจ้าดังนี้แล้ว ก็ออกจากที่อาศัยบิดกายชำเลืองดูทิศทั้งหลายบรรลือสีหนาทสามครั้งแล้วก็หลีกออกไปหากิน ภิกษุนี้มาแล้วโดยกำเนิดแห่งราชสีห์เห็นปานนี้ ภิกษุทั้งหลายเห็นความประพฤติเรียบร้อยทางกายของท่านจึงกราบทูลแด่พระศาสดาว่า พระเจ้าข้าภิกษุผู้เป็นเช่นกับพระสันตกายะเถระพวกข้าพระองค์ไม่เคยเห็นแล้วก็การขนองมือขนองเท้าหรือการบิดกายของภิกษุนี้ในที่ที่ภิกษุนั่งแล้วมิได้มีดังนี้พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำนั้นแล้วจึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายธรรมดาภิกษุพึงเป็นผู้สงบทางทวารทั้งหลายมีกายทวารเป็นต้นโดยแท้เหมือนสันตกายเถระฉะนั้นดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า สันตกายโยสันตวาโจสันตมโนสุสมาหิโต วันตะโลกามิโสภิกขุอุปสันโตติวุจติแปลความว่า ภิกษุผู้มีกายสงบมีวาจาสงบมีใจสงบผู้ตั้งมั่นดีแล้วมีโลกามิตรในโลกอันคายเสียแล้วเราเรียกว่าผู้สงบระงับ ในการจบเทศนาพระเถระตั้งอยู่ในพระอรหันต์แล้วเทศนาได้เป็นประโยชน์แม้แก่ชนผู้ประชุมกันแล้วดังนี้แลเรื่องพระสันตกายะเถระ จบ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องพระที่ท่านเรียบร้อยมากๆจนเพื่อนภิกษุก็โอ้โหรูปนี้ทำไมเรียบร้อยแท้ นะพระพุทธเจ้าก็ เทศ ธรรมเทศนาแล้วก็สรุปคาถาให้ฟัง อาศัยเรื่องก็คือพระท่านเรียบร้อยทางกายเป็นพื้นพระองค์ก็อาศัยเรื่องนี้เป็นตัวตั้งแล้วก็ แสดงลึกลงไปถึงศีลถึงจิตถึงปัญญานะอย่างนี้ทำนองนี้อาศัย ที่มองเห็นง่ายๆเนี่ยลึกเข้าไปนะครับ สำหรับเรื่องนี้ เรื่องพระเถระที่ชื่อว่าสันตกายะเถระเนี่ยนะชื่อพระเถระจริงๆแล้ว ชื่อท่านจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบแต่ว่าตั้งชื่อตามกิริยาของท่านก็คือกายของท่านสงบมากเรียบร้อยมากนะก็คือ ขมองมือขนองเท้านี่ไม่มีเลยเดินก็เดินย่องย่องไปช้าๆมือก็โอ้โหกุมไว้อย่างดีเลยที่จะ ชี้ไม้ชี้มือชี้คนนั้นคนนี้ไม่มีนะนี่ก็เป็นความพิเศษของ ท่านรูปนี้นะไม่ใช่ทุกรูปจะเป็นนะขนาดสมัยพุทธกาลนี่เห็นท่านรูปนี้ก็งงเหมือนกันว่าโอ้รูปนี้ทำไมเรียบร้อยแท้นะ และการบิดกายของท่านก็ไม่มี ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรูปอื่นๆเนาะรูปอื่นๆอย่างพระนั่งสมาธินี้นะพอนั่งลุกขึ้นมาจะต้องบิดนิดนึงเพราะว่ามันปวดหลังปวดเอวใช่ไหมล่ะก็บิดนั่นบิดนี่บ้างเล็กๆน้อยๆตามสมควร ส่วนพวกเราบางทีบิดซะมือกระจายเลยแขนกระจายเลยก็มี <laughs> บิดไปทั่วนะ ส่วนท่านรูปนี้นะท่านสันตกายะเนี่ย เป็นผู้เว้นจากการบิดกายเป็นผู้มีอัตภาพอันสงบนั่งก็นิ่งตื่นขึ้นมาก็ไม่มีบิดซ้ายบิดขวาเลยนิ่ง ดีมากนะอย่างนี้ ท่านก็เลยบอกเหตุผลว่าทำไมรูปนี้ท่านมีอาการเป็นอย่างนี้ก็คือชาติก่อนหน้านั้นท่านเกิดเป็นกำเนิดราชสีห์และเป็นราชสีห์พันธุ์พิเศษหน่อย ก็คือ เป็นราชสีห์ที่เรียกว่าแหม่เคร่งครัดเป็นพิเศษเลยนะ เวลานอนก็นอนแบบสีหะใช่ไหมแบบที่พวกเราทราบนอนแบบสีหะ และสีหะตัวนี้เวลามันนอนมันก็เช็คด้วย ว่าขาอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะฝุ่นหรือว่า ก้อนหินอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ ถ้านอนเรียบร้อยแล้วตื่นขึ้นมา หากเห็นพวกฝุ่นหรือก้อนหินต่างๆมันกระจายเพราะว่าตอนนอนนี่ขาอาจจะกระดิกไปกระดิกมาแล้วก็ไปเตะเอาก้อนหินหรือว่า ทำให้ก้อนหินมันเปลี่ยนที่มันก็จะ เตือนตัวเองบอกว่าโอ้แบบนี้ไม่เหมาะกับการเป็นราชสีห์ อย่างเรานี่มันต้องนอนนิ่งๆนะถ้าสีหไสยาสน์นอนนิ่งๆนะก็ลงโทษตนเองโดยการอดอาหารหนึ่งสัปดาห์นะพอทำแบบนี้มันก็จะเข็ดนะเนาะ นะแต่ถ้าคราวไหนที่นอนเรียบร้อยแล้วตื่นขึ้นมาท่าเดิมเลย ท่านอน ตอนแรกนอนกับตอนตื่นเนี่ยท่าเดิมเป๊ะนะหินก็อยู่ที่เดิมฝุ่นอะไรต่างๆอยู่ที่เดิมหมดไม่มีการกระจายเลยนะมันก็จะพอใจว่าโอ้นี่โอเคนะทำตรงนี้ พวกเราเป็นอย่างนั้นบ้างไหมครับเนี่ย <laughs> พวกเราก็
ถ้าอยู่ท่านั้นลุกไม่ขึ้นเลย
<laughs> ถ้าอยู่ตรงนั้นแข็งเลยตัวแข็งเลยนะ เส้นเลือดตีบเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยพวกพวกที่สมาธิไม่ค่อยมีมันจะต้องมันจะต้องอะไรยืดเยอะอะไรเยอะกระยุกกระยิกเยอะนะมันต้องอาศัยตัวช่วยธาตุลมช่วยนะแต่คนที่ได้สมาธิมีสมาธิระดับสูงนอนแบบเข้าฌานไปด้วยเนี่ยโอ้ยสบายเลยนอนแบบสีหะนอนแบบราชสีห์ได้เลยไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนนั่งก็เหมือนกันนะพวกที่ท่านได้สมาธินี่ไม่มีแล้วเจ็บปวดนะส่วนพวกเราเนี่ยโอ้โหนั่งนะ บิดซ้ายบิดขวายังไม่หายเลยปวดไปเรื่อยนะอันนี้ก็ คนละระดับกันเนาะ นะครับ ท่านพระสันตกายะเนี่ยท่านก็เรียบร้อยอย่างนี้เพราะว่า ชาติเก่าของท่านเคยเป็นราชสีห์แบบนี้แหละนะท่านก็ติดนิสัยมาก็เลยเรียบร้อยตั้งแต่เป็นฆราวาสบวชมาก็เรียบร้อยอย่างนี้ เพื่อนพระภิกษุก็เห็นความเรียบร้อยของท่านก็เลย รายงานกับพระพุทธเจ้าว่าท่านองค์นี้โอ้เรียบร้อยมากมือนิ่งเลย เวลานั่งแล้วลุกขึ้นก็ไม่มีบิดซ้ายบิดขวาเลยอย่างเนี้ยพระพุทธเจ้าก็เลยเทศเลยนะว่า ธรรมดาภิกษุเนี่ยก็พึงเป็นผู้สงบแบบนี้นี่แหละแต่ไม่ใช่สงบแค่ด้านกายภาพอย่างนี้อย่างเดียว ลึกลงไปด้วยนะให้มันไม่มีอะไรแหลมๆออกมานี่แหละไม่มีความคิดฆ่าสัตว์ไม่มีความคิดลักทรัพย์ไม่มีประพฤติผิดในกามนี่แหละก็ มองลึกไปด้านศีลเลยนะอย่างนี้ก็เอากิริยาภายนอกก็คือแหลมมือแหลมเท้าแหลม อาการเป็นตัวตั้งทีนี้พระองค์ก็แสดงลึกเป็นด้านธรรมะนะ ฉะนั้นในด้านธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติตามแนวอริยมรรคก็คือเอาอันที่มันแหลมๆอันที่มันทิ่มแทงจิตใจลูกตาของคนอื่นนี่ออกไปนั่นเองเพราะฆ่าสัตว์เนี่ยอย่างพวกเราเห็นคนฆ่าสัตว์รู้สึกเจ็บปวดไหม เจ็บปวดสัตว์ผู้ถูกฆ่าก็เจ็บปวดเห็นไหม ถ้าเอาการฆ่าสัตว์ออกไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมาทิ่มแทงนะอย่างนี้ ทำตรงนี้ฉะนั้นทางธรรมะก็เลยเอาสิ่งที่มีพิษเอาสิ่งที่ทิ่มแทง จิตใจแล้วก็ สัตว์อื่นๆอะไรต่างๆออกไปเหลือแต่สิ่งที่อ่อนโยนนิ่มนวลแล้วก็เหลือแต่สิ่งดีๆนะธรรมะก็จะช่วยแบบนี้นะครับพระองค์ก็เลยได้เทศเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือสันตกายโยสัญจวาโจสันตมโนสุสมาหิโตวันตะโลกามิโสภิกขุอุปสันโตติวุจจตินี่แหละ นะครับ ท่านพระสันตกายเถระก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งในพระพุทธศาสนานะครับอย่างนี้ นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ